อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์หนึ่งหกแปดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คันนี้เป็นตัวปีคศ สองพันสิบหก แท้นะครับ คันนี้เป็นตัวโครงแดงลิมิเต็ดนะครับผม รถโดยรวมสวยนะครับ โครงแดงครับสวยๆ มาพร้อมท่อ AR นะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันนะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ สนใจคอมาชมได้นะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจนะครับ หรือที่ตัวแทนเซลล์นะครับผม ซื้อขายต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้โกงเยอะมากนะครับ ต้องระวังดีๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ